หาราช เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรจงเสด็จลงมาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดการ32ประการเปิดมงคล38ประการ เปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีเกสาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจทันตานาขาโลมาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ พุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะพุทธเจ้าอยู่นะโมพุทธายะ ประสิทธิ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 อิทธิฤทธิปฏิทิเต บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนาสุขังพลังหมดกองหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดปัสเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บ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 ไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย ปริตวา นาเมตังสเมตาปทันตา อาวิเคสกิตาปริตังธนา โต สัพเพกาเมจารุเปกิริเต อรัตเตตันตริเท วิมาเนทิเประเทจคาเลตลุวนา คามาเนเกหวตุมิเท เต ภุมมาชยันโตเทวาชลทลวิสเมยะภะคันธพนาคาติอันตาทันติเกยังมุนีวรวจนังสาโตเมตุนันโตธัมมัสสวนากาโลอยังภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอยังภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอยังภทันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนาสุขังพลังหมดกองหมดโศกหม โรคหมดภัยหมดพระเสนียดจันไร สาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย นาเปิดมาเปิดนาเบิกมาเบิกนาบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเบิกองค์พระบรมครูบาอาจารย์ทั้ง12ภาษา ที่สิ่งสถิตอยู่ในอรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลกในอิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลกในมารโลกที่สิ่งสถิตอยู่ ใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นเมืองบาดาล21และพระธรณีที่สิ่งสถิตอยู่ในจตุรทิศอัฏฐาทิศสาทิศที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่สิ่งสถิตอยู่ในเคหะสถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ที่สิ่งสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิ่งสถิตอยู่ใน ศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิ่งสถิตอยู่ในวัดวาอารามที่สิ่งสถิตทั้ง4ทิศ8ทิศ10ทิศ16ทิศที่มีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ศีลปรมัตถ์จะไม่ยิ่งเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเราใจเมื่อได้ยินเสียงร้องของประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชประพิธี ในการจุดเทียนบูชาดวงชะตาเป็นพุทธบูชา จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิด บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละหมดของหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจันไร ยงสาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย เพื่อมาบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพวิญญาณทั้งหลายเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติข้างพ่อญาติข้างแม่ญาติข้างผัวญาติข้างเมียแม่ยานางเรือแม่นางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบินจงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิดรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย เรื่องหน้าบารมีของพระแก้วพระการพระปู่แม่ย่าพระเท้ายันมุพระเท้าพระราตูท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบทรงพระพิราบของเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภกจงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปีข้อละลายออกไปหายไป ข้อร้ายออกไปหายไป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  คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษาแคล้วคลาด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 ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยโชคดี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 รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเจริญพร ยาธนากตาพุทธาเท
พุทธ เชตวา
ตวา
มารังสวานังจตุสัสสพังระตังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธังอาทเวสตินายกาสเพปฏิติตาไมหัง ตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไม พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหัง สัพพคุณากโรหัตเยเมอนุโรโตสารีปุตโต คิเนโกทัญโยปิติภาคาสมิโมคันลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหัง สุงอานันทลาหุโลกาสโกจมหานาโม สุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงภโวกุมารกา สโมเถโลมเหสีติตวาทโคโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโรโกโนอังคุลิมาโรจักุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมตาตานาลาเตติลกามมเสตาสีติมหาเถราวิจิตาหินสาวกาเอเตสีติมหาเถราทิตวันโตทิโนรสาทนันตาเถระเตเจนะอันธมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาทิตาทิเนเมตสุตตังนะจักขังปัจจโตอาทิวาเมอังคุลิมาลกังกันนโมระบะเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอาคาเทระนังอาติเปตาปาตาลสัญญิตาทินานา นาวรสังยุตตาตาตาปาการสังกตาวาสเกตาติสัญญาตาภาหิราชาสุภาทวาอเสสาวินัย ยันตวนันททินเตนะสาวกโตเมตติเตนะตถาสัมพุทธปัญญเรทินปัญญรมาจังมิวิหารันตังมหิทะเลสทาปาเรนตุมังกาเพเตมหาอุริสาสภาอิเจวมันโตสุโหโตสุราโคตินานุภาเวนะจิโตปัส ธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจลามิจินปัญจเรติ
ยันโตโพธิยา
โมเรสากยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิทโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโม ติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุทิตังสุขโนสุ โจจะสุเยทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิเตเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานรพันตาเท อาคาคิเน
เดี๋ยวเราก็จะจุด ไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตนะ แล้วก็คงบางคนเคยมาก็คงเข้าใจเนาะ แล้วก็ใครจะบูชาดันซองแดงเรียกมาคนก็บูชาได้เนาะซองละ100พระปิตาก็มา200เนาะ ปิตา แล้วก็กล่องสุ่มอะไรเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่